วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่ครับ เช็คความเรียบร้อยก่อนรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะพ่นพวกตรงนี้นะครับที่เป็นตัวล็อกแบตเตอรี่พวกกันสนิมนะครับเดี๋ยวจะพ่นกันสนิมมาให้หมดเลยนะครับ นะครับดูตรงนี้ไม่สวยครับถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอไม่สวยแล้วก็เดี๋ยวจะขัดนะครับ แล้วก็พ่นให้มันเป็นเหมือนกับเพื่อนเลยนะครับ สีดำแบบนี้นะครับกำลังไล่เก็บรายละเอียดครับ นะครับ เราต้องขี่รถไปต่อภาษีอีกครับ ภาษีขาด นะครับ ก่อนรีวิวก็จะพามาชมครับ รอยตรงนี้ก็ต้องไปซ่อมครับนี่ครับ ซ่อมแผลตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ต้องให้ช่างทำสีเขามาทำนะครับ เช็คดูพวกแม็กนะครับ พวกยางนะครับนี่ครับ อันนี้ยางใหม่ไม่ต้องทำอะไร นะครับ แล้วก็ติ๊กเกอร์พวกติดตามกระจกนะครับรถลูกค้าเนาะเราก็จะเอาออกนะครับเศรษฐีเรือทองครับนี่ แล้วก็จะไล่ขัดออกให้หมดเลยอะไรที่ไม่ใช่ของเดิมจากตัวรถนะครับ ก็จะเน้นเดิม standard เนาะนะครับ นี่แม็กพวกนี้เนี่ยก็ต้องไปซ่อมทำนะครับเนี่ยไม่สวยเลยนะครับ ต้องไปทำนี่ครับ นะครับ เก็บเล็กๆน้อยๆครับกว่าจะได้แต่ละบาทครับ เราเก็บนะครับ ให้ท่าน นี่พวกนี้ขึ้นสนิมนะครับ ค่อยให้ช่างพ่นทำสี เดิมๆมานะครับน็อตมันก็ไม่ขยับหรอกครับ ตอนมาเนี่ยน็อตไม่ขยับหรอกครับ แต่พอทำขยับเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย เท่ากับน็อตขยับ แต่จริงๆมันไม่เคยขยับหรอก มันได้สภาพเดิม แต่ว่าเราเก็บตรงนี้ให้ก็ต้องขยับแล้วก็เพื่อจะพ่นให้มันดูสวยงามนะครับ ตรงตามลอนกระบะตรงแม็กไลเนอร์นี่เนาะนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ นี่ยางอะไหล่ครับโอเค เฟืองท้ายโอเค ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับนี่ครับ ก็จะไล่เช็คนะครับ ก่อนจะนำมารีวิวนะครับ วันนี้ก็อัปเดตการทำงานครับ เช็คความเรียบร้อยภายในนะครับ ตัวนี้อยู่200,000ต้นๆนะครับ อยู่200,000ต้นๆนะครับ ไม่ข้าม 230,000ไม่เกินนี้แต่ต้องดูก่อนว่าจะขายประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ อันนี้เกียร์ออโต้นะครับแคปออโต้นี่ เข้าใหม่ นะครับ มีถุงลมนิรภัยให้ อีซูซุเลขไมล์เท่าไหร่ฮึ ปุ่มสตาร์ทนี่ครับ ปุ่มสตาร์ท นี่เห็นไหมครับอีซูซุอีซูซุ นี่ครับ ดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์175,000โล ปุ่มสตาร์ท โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวกำลังขูดกระจกเลยนะครับ ฟิล์มโอฟิล์มต้องติดใหม่นะครับ ต้องติดฟิล์มด้วย โอ้หลายอย่างครับนะครับ วันนี้ทำ นะครับ ก็เช็คความเรียบร้อยครับ ก่อนรีวิว วันนี้น่าจะรออีกประมาณสัก ประมาณ1 อาทิตย์ไม่เกินนี้ก็จะมานำมารีวิววันนี้อัปเดตครับ การทำงานครับผม นี่นะครับช่วงล่างก็จะพ่นกันสนิมครับใช้เป็นสเปรย์ของญี่ปุ่นนะครับเป็นสีไพแลกนะครับ นะครับ นะครับ เข้าไทยแหละแต่ว่ามันสั่งผลิตของญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับสีไพแลก นะครับ นะครับเป็นสีพ่น มันช่วยในเรื่องของการสนิมแล้วก็เรื่องความสวยงามด้วยนะครับก็จะทำให้แต่นี้ต้องไปเข้าอู่ทำนะครับ วันนี้อัปเดตความเรียบร้อยประมาณเท่านี้ครับ สำหรับ Isuzu Cab เข้าใหม่1คัน